นกยูง สวยมากเลยครับ ดูความสวยงามครับ
อันนั้นน่ะเป็นคนประกวดค่ะ
นี่นางแบบนะคะ
นี่ค่ะนาง
ครับ อยู่กับเราช่อง Kowitchanel คลิปนี้ เราจะพา เด็กๆมาชม สวนสัตว์หัวหิน แฟนตาเซียนครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ผู้ใหญ่ 180 เด็ก 50 จุดลงทะเบียนเข้าสวนสัตว์หัวหิน เราได้เข้ามาข้างในแล้วครับ วันนี้พาเด็กดื้อมาเที่ยวสวนสัตว์หัวหิน ทางเข้ามาก็จะออกมาจาก ทางสี่แยกบายพาส เลี้ยวซ้ายมาฝั่ง ชะอำครับผม
เธอยืนตรงนี้ให้แม่หน่อย เนี่ยมายืนตรงนี้ให้แม่ก่อน
นี่ครับ บริเวณ สวนสัตว์หัวหินแฟนตาซีนะ แฟนตาเซียครับผม เป็นหินตั้งครับ หินตั้งครับ สวยงามเลย เดี๋ยวไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นก่อน นะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ ยืนตรงนั้นแหละหันมา หันมา เจอ หมู
หมูพันธุ์
หมู
ไอ้นี่ที่มันเป็น
หมูแคะวะ ให้อาหารหมู
เจ็บหมู
เดินเข้ามาก็จะเห็นหมูก่อนนะครับ ให้นมหมู เดินเข้ามาด้านในก็จะมีป้ายบอกครับผม ไปดูจระเข้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือครับ ไปดูแกะหนูยักษ์ฝั่งซ้ายมือครับผม นี่เข้ามาจะมีต้นโพใหญ่ครับ ก็จะมีอุโมงค์ อุโมงค์ไม้ไผ่ วันนี้ลมดีบรรยากาศดีครับ แต่ว่าร้อนมาก แต่มีลมครับ เราเลี้ยวซ้ายมาตะกี้ครับผม ก็จะมาเจอม้า นี่เลยครับ มีม้า
สวัสดีค่ะ ไปดูไหมคะ
<laughs> หมอม้าคึกคัก นี่จะเป็นต้นตะโกนาครับ จะมาเจอไก่ เจอป้ายบอกครับ คอกม้า คอกหมูแคระ เป็ดเทศ ไก่ต๊อก ไก่แดนครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กันครับ ดูกวางก่อน ก่อนจะไปเจอกวางเจอไก่ครับผม อยู่ในกรงครับ สวย นกแก้ว นี่ครับ แก้ว อันนี้ก็จะเป็นนกเขา นี่ครับกรงนกเขา นี่ก็นกเขา นี่จะเป็นกวางครับผม น้องกวาง น้องกวางมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ตัวครับ ป้ายบอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกวางรูซ่า
เฮ้ย
เขายังไม่ได้กิน
อย่ามานะเจ้าปลาตัวเล็ก
ให้อาหารกวางครับ
อย่าแย่งกันกิน
มีแครอท
เฮ้ยไปแล้ว
กล้วยเขาก็กินได้เอากล้วยให้เขาด้วย
โอ๊ยมันจะหมดก่อนแล้วเนี่ย ได้แล้ว ลูกทานตะวัน
บัดดี้
ลูกทานตะวันแต่ไม่ได้ คนก็กินได้นะนี่ไม่ทานตะวันเนี่ย
คนก็กินได้
เดี๋ยวพี่จะให้
นี่ครับ
แล้วพี่จะให้ตรงไหนล่ะ
เนี่ย
อันนี้เขา กินได้ในห้องนัว มันชื่อซันคอนัว เดี๋ยวนะแกะให้
ปลาเรากินได้ด้วยเหรอ
กินได้
อันนี้อะไรซันคอนัว
ว้าวกองใหญ่นี่มันจะไปถึงนู่นเลยเหรอ
นี่ครับ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อนสิ
ขโมยกันเถอะนะเพื่อน เอามา
ให้ไม่ได้หรอกลูกมันอยู่ข้างใน ให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้มันอยู่ข้างใน
เฮ้ย อย่ามานะ
เห็นไหมไม่กินเห็นไหม นี่อะไรเรา
ลูกติ๊กก็มี
โอ้แกะกินได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปชมคอกนกยูงไทยกันนะครับ คอกนกยูงไทย นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่ เขา อันนี้หางนะครับแผ่หางนะครับ นี่ครับ แพหาง นกยูงครับผม นกยูงไทย นกยูง
โอ้แม่ มันร้อนเนี่ยได้ยินเสียงมันร้อนเนี่ย
สวยมากเลยครับ ดูความสวยงามครับ
อันนั้นน่ะเป็นคน อันนั้นน่ะเป็นคนประกวดค่ะ
นี่นางแบบนะคะ
นี่ค่ะนางแบบค่ะนั่นค่ะนางแบบสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะนางแบบ
อย่ามาให้
สวยมากเลย
มาให้น้องม้าก่อน
นกยูงไทยครับผม นี่ตอนยังไม่กลางก็สวยครับ นกยูงไทย แล้วก็มาอีกตัวนึง
สวยสวย หนู
ดูผมหน้าม้า <laughs> นู่นไงไปดูวัววะ ฝั่งนี้ก็จะมี บัวครับผม น้องบัว ลายสวยมาก แล้วก็จะมีม้า แล้วก็จะมีเป็ด เทศครับผม ชมนกฮูกต่อครับผม นกฮูกตาโตนู่น ข้างบนเลยครับ นกฮูก มองหน่อย มองมาหาหนูเฌอหน่อย
มีตาเปียกกันดิเพื่อน ทำอะไรมาเพื่อน
เพื่อนใคร เพื่อนน้องเฌอ
สวัสดีเพื่อนด้วย <laughs> อย่าไป อย่าไป
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะเพื่อน บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบาย มีกินกูได้ ไปด้วย
ก็จะเจอน้องแกะ
ไอ้ที่ตรงนี้อะนะ กินได้ไหม กินได้
นกคอกคาอะไร คาเทนเหรอ ลูกกวาง นกยูง หมูแคระ อันนี้หมูแคระครับผม หมาล่า สองตัว แล้วก็จะเป็นเต่าบกครับ นู่นครับ เต่าบก นู่นเต่าบก เดินมาเจอควายเผือกครับ
ยังไงครับคุณหมอครับ มีตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับคุณหมอครับ เช็คหน่อยครับคุณหมอ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับคุณหมอ โอ้โห ระวังด้วยนะครับคุณหมอครับ ซ้ายมือนะครับคุณหมอครับ ตื่นหรือเปล่า ตื่นหรือยัง
เดี๋ยวเราจะไปชมจระเข้ครับ ไปกันครับ ตอนนี้เราเดินมาเราจะเข้าไปดูจระเข้ครับผม
ไม่ไหวแล้วครับคุณหมอครับ ต้องการหาผู้ช่วย
นี่ครับ
มีไหมครับคุณหมอ มีน้องๆหนูๆคนไหนสนใจอยากจะช่วยคุณหมอลากจระเข้ขึ้นไหมเอ่ย มีไหม
พาน
ไม่มี
จะเดินข้ามสะพาน
ตะขาบอยู่ไหน ระวังตกนะลูกยาย
อันนี้นะครับมีชื่อว่าน้องต้มยำนะครับ คือน่ารัก
ไปชมการแสดงจระเข้ครับ
มีไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครท่านใดไม่เคยเห็นนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ ลิ้นจระเข้จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคุณหมอของเรานะครับจะสาธิตให้ดูนะครับ ยังไงครับคุณหมอเอ้ยครับ ฉากนี้พร้อมไหมครับคุณหมอ พร้อมหรือเปล่า พร้อมแล้วส่งสัญญาณด้วยนะครับ คุณหมอครับ ฉากนี้นะครับ ลิ้นจระเข้ พร้อมแล้วใช่ไหมครับคุณหมอครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ครับคุณหมอ ชึบ
นี่แหละครับ ลิ้นจระเข้ จระเข้มีลิ้นเหมือนกันครับ แต่เขาไม่สามารถกระดกได้ แต่ว่าเขาสามารถรับรู้รสชาติต่อกันได้เหมือนกันครับ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณหมอของเราด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปดีกว่านะ ของคุณหมอนนท์นะครับ เล็งตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับคุณหมอ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับคุณครับ จระเข้ตัวนี้มีน้ำหนักกี่กิโลครับคุณหมอครับ
ตัวนี้น้ำหนักประมาณสัก 200 โลได้ครับ
จระเข้ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักประมาณ 200 กว่ากิโลได้นะครับ มีชื่อ